กำลังทำรายการ
ไม่ทำอะไร ฝนตก ตอนนี้เรากำลังอยู่บ้าน สีบุญเรื่องเรื่องเฮ้ยในโคสมไป ภาคเซโนออกมาแล้วตอนนี้
จากคนเสียอยู่ใส่
จากฝนเสียงอยู่กับพี่น้องเอ้ยผมรู้สังเกต ว่าครับครับเลยพี่น้องตอนนี้ครับบ่ายกว่ากว่าเออบ่ายสองแล้วเนาะ มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็วันศีลเนาะ วันศีล มาหาคนใหญ่ไม่ใหญ่เนาะมวยแปลกใส่เอาเลยมื้อนี้อ๋อ
มืดแห้งอะไร
มันเป็นสัญญาณอยู่มื้อนี้
อ้าวสงสัยสิเปียก
เอาจะไปที่ไหนฮะ โอ้ย โอ้โห แล้วนี่ก็บ่มีหน้าที่หน้าโน้เอาทำได้เนี่ย ขอลี่น้ำเพิ่นก็ได้เนาะคนแห้งอย่างนี้ก็ได้ขอส้นน้ำเพิ่นตามมันค่า
เห็นอะไรบุก คือบ่เห็นสิ
เรื่องครับ ไปแล้ว
เนี่ยกี้กระเซียน
มาฮอดเฮือนบ้านนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องตัดภาพมาอีกที่พี่น้องเอ้ย มาเอาเฮือนไปที่ยำห้อยพี่น้องเอ้ย ฝนทำ
เปียกว่าแม่นลูกนก
เปียก ทำอยู่บ้านนี่ก็มันพินนี่เนาะ แม่นบ่
อืม
อืม
สิเข้าอันนั้นเด้ตอนนั้นก็กำลังปกแปลกเนาะตอนช่วงอันถ่ายล่าสุดนี่พี่น้องเนาะตอนนั้นกำลังอยู่บ้านสีบุญเฮือง
อืม
อืม
แล้วก็
ตัวอันตัว
วิทย์วิทย์บ้านเพิ่นก็พอดีเอา
ตอนมืดตัวมืดๆน่ะพ้นน่ะ
อ่าตอนมืดๆนะฝนกำลังมาพี่น้องเอ้ยเพราะบ่ได้ถ่ายคลิปต่อแล้วก็
จนบ่เห็นหุ่ง
ปิดเครื่อง เอาไว้บ่รถ แล้วก็ขี่มาแล้วก็เปียกเบิด
จนบ่เห็นหุ่งที่พ้น
ก็บ่อยู่เฮือนข้อยก็
ฮอดบ่เห็นหุ่ง
ย้านจนแล่นขึ้นอยู่เฮือนดิน
หากพ้นคนละ
มื้นตาก็บ่ขึ้น
มันลม
พ้นคนละโงนกันอยู่ทางนี้เนาะ
แม่นคนละงนมาแถวนี้บ่มีฝนได้แม่แถวหลักสามน่ะบ่มีฝนได้
อืม เออ มันมีค่าไหนซะ
ปัดแดด มีแต่เขตอ่า บ้านพีนนั่นแหละเนาะ
อืม
แถวนาจานนี่ก็บ่ค่อยแห้ง
โอ้
มาแถวนั้นมันก็เศร้าเลย
เออ
ตกแห้งแต่ในบ้านพีนน่ะแห้งอีหลีนะฮะ
อืม
ล้มก็ล้มรถจนสิปลิวออกนอกนอกทาง
แห้งอันนี้ก็แห้ง
สุกบ่ตน
น้ำมัน
เปียก
น้ำจนนั่นแถวนี้
คันใส่ถุงยางแล้วมันดำเนาะ
เออมาแถวหลักสามสิบห้า
อือฮึ
ใส่กระตาไว้
บ่มีฝน มันมาทางบ้านถ้าแม่ว่าฝนแห้งหักบ่ได้ห้ามจุมเฮาดอกมันตกตกแล้วเลย
อันนี้บ่เฮิงปานใด
แม่น
อันนี้นะ เป็นเฮิงนี่น้ำเต็มที่
นี่มาเขียบเลย
จนมันอยากไหลเข้าตารางเลยทั้งเทิง
เขียบเอื้อยเอาให้พี่น้องเอ้ย
น้อยน่ะ
ใกล้ๆนี่แม่น้องดอกคูณ
อันนี้นะบ่ทันชุกนะ
แม่น้องดอกคูณเอาให้
มาเขียมบ่
อัน
อยู่ไทยเอิ้นว่าหยัง
กูกูไอ้เนื้องหาย
น้อยหน่ามักน้อยหน่าพี่น้องเอ้ย น้อยหน่านี่
กูไอ้เนื้องหายอันนี้
เสียบเลยพี่น้องเอ้ย
ได้หยังมากินหรอกบ่แม่นซื้อดอก
บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอาให้
งานนี้ต้องขอบคุณพ่อใหญ่แกะ ว้าเถอะ เป็นแพงลูกชายลูกสาวเพิ่นแห้งด้วย มาให้โอ้ยว้า
อืม
อ่านว่ายาวอันนี้เนาะ
สร้างดำนี่ กาดน้าในรุ่นนี้นะคิดว่า
ถ้า เนาะ
อืมสร้าง
เทียบเบิ่ง
ไปวันบ่จัก
ดำ เขาเจ้าเอิ้นสร้างดำเนี่ย
เออเอิ้นสร้างดำ
อืมมันสิแบบพันธุ์ใหม่
มักแตงก็มีบ่
โอ้ย
ไปถ่าลูกสาวดอกหมายาว
เอาตาลูกสาวเนาะ เนี่ย อันนี้ก็สร้างดำคือกัน
อืม
ของฝากจากพ่อใหญ่แกะ สุดก่อนนะไม่ใหญ่ก็เอาให้เนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้รีวิวพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ให้ทงบักไงนึง
อืม
อันนั้นมักแตงมีแต่มักแตงล้วนๆ แล้วก็เนี่ยมักแตงขาว
สุกแล้ว
น่าสิสุกเลยแหละ
บีบมึงดู
มันก็บ่เข้าแล้ว
ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ทำสุกแล้วม่วมบ่
อ่ะ
เออบ่ทันสุกจ้ะ
คือพอดีจำ
เบิด
มาดมาแวะซื้ออันที่รักอยู่รักสาม สามสิบห้าพี่น้องเอ้ย หอม
หิว เอาข้าวมา
หิวพอ เข้าเจ้าห้องเนี่ยใส่กรอกบ่
อืม
เนาะ
อืม
มันเขาอนุญาตพี่น้องเอ้ย กินข้าวแต่อยู่เงินพ่อใหญ่พอละ เนี่ย สองอันพี่น้อง หูบ่พี่น้องอันเท่าไดนี่นะหกพันกีบพี่น้อง เป็นเงินบาทแก ประมาณสิบสองสิบสามบาท เนาะอันนึงนะ พอหกพันสิบสองสองอันก็สิบสองเนาะสิบสองพันก็เศร้าเศร้ากว่าบาทเลย ประมาณสิบกว่าบาทเลย หัวใช่กลิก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  เขาสวนเขาแล้ว
งบปะมีขึ้นนะ
มดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ละเดี๋ยวเห็ดไข่ดอกนึงอยู่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ขาดสีได้เลยไปเลาะหอบโคกกระโบมี
อืม
เออขาดสิบ่ได้เลยเนาะมาขาดสิได้บอกเขาอนุญาต
อืม
จอดรถข้างทางไทยเบาก็ได้เฮ็ด เฮ็ดไข่อย่างดีอย่างนี้นี่ เด็กสามดอกนะป่นอิ่ม อันนี้อิ่มผู้นึงบ่ได้นี่กำลังติดไฟไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปิ้ง เนี่ยเสียบ กินอันที่กินนิบก็ได้เนาะ
ได้
กับตำบักทั่วพี่น้องนี่ สุดยอดได้เนี่ย
ข่อยนี่บีกินโลดข่อย
ฮะบิกินิล่าแล้ว หากคันบ่เคยกินกับเป็นตาญาติแต่ว่าบ่เบื่อพี่น้องเฮ็ดไข่
บ่เบื่อ
กิน
กิน
เฮ็ดไข่
บ่ข้าวเอา
ดิบได้
อะค่ะ
เดี๋ยวข้าวมา
ให้ตากินได้ไหม
งาน
อืม
รถหนึ่งสองล้านป่ายไปได้ไหม
มังโมนี่
รถไทยเออ สองล้านกว่าไปได้
เออ
สองล้านกว่ากับรถไทยหนึ่งกับซิมี่ประมาณ สามร้อยหน่วยพี่น้องนี่สามร้อยป่ายเป็นขายนะสองล้านป่ายสองล้านป่ายก็ตกอยู่
อืม
อ่าเท่าไหร่ สี่พันหมดแล้วเนาะ สี่พันป่ายอยู่ดอก
ถูกด้วยเนาะ
ล้านหนึ่งกับสองล้านป่าย ชุกอยู่นี่ สร้างดำกาบหนา ขออนุญาตพาเครื่องเลย พาบ่เป็นพี่น้องไอ้บ้านเฮาพามีแต่นี้แหละบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นดอกโม่นพากลางโลดโอ้โห
งามเนาะ
กาบหนาพี่น้องรุ่นนี้นะ สีนั่นเสีย
เบิ่งซีมเบิ่งใส่กรอกเจ้า
ขายได้ดนลองดู
ใส่กรอกเจ้า
เฮ็ดของแม่ค้าแม่ค้าเฮ็ด ไปคุยซื้ออุ้ยแม่แม่แม่กินมักโม่นี่ กินมะเขียบทำแม่เมาเขียบพี่น้องเอ้ย
แบบหวาน
กินมะเขียบ มืดหมากนึงเลย
ร้านเพิ่นเอาให้
ร้านเช้าเอามาให้ นั่นนี่ก็พ่อเที่ยงว่าให้หาเอาบ่ได้เบิ่งเลยแต่ว่านางบ่ได้จัก
จัก โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สร้างดำสร้างแดง
ค่ะลงเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว ข้าวกับหมกหมูพี่น้องเนาะ ของหวานพี่น้องเอ้ย มีหลายคลิปแล้วเฮ็ดให้พี่น้องเห็นกินกับแกงกับลาบกับก้อยสุดนี้เฮาสิพากินพี่น้องกินหมกหมูกับข้าวพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันแซ่บ มาพี่น้องมาผมว่าหลายใจห้าง เนี่ย มามา
ปิ้งแต่ไก่เด้
เอาแม่เมา เมาบักเขียบ กับข้าว น้องออกมาฮอด จังโมงก่อนฮอออกมา
สอง
สองโมง ฮอดผิดตอนนี้เด้ เขาเนี่ยเบิ่งก่อนพี่น้อง มาหอดประมาณหาโมงตอนนี้หาโมงที่หกแล้ว
อืม
มาหอดกับเพื่อ
อืม
เอาตัวขึ้นสูงนี่
หวานบ่
ประมาณสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยใช้เวลาเดินทาง เพราะว่าบ่ได้ใกล้ๆเนาะตอนรถตอนอัน ฝนตกนะฮะ ขี่รถมีแต่ สามสิบ ไม่เห็นหูแม่เอ้ย มืดบัดชัดว่ะ พาแม่หนูหน่อยตกคุ้ม ฮึ่ม <laughs> เกือบตกรถ เลิกแล้วคง
แซ่บอยู่นะ
เนาะ
หัก กินเละลงคอว่ะ
นักเรียน
ทางก็ได้อีหลีหรอ
อืม
เหมาะหวานหวาน
จุดสิห้าทางดีก็บ่ได้นางบ่อนนะ
แม่นหรือ ขับไว้ตกคุ้มหมดแล้ว
ข้ามมาข่อยไปทางลันดอก
กินกับหมักแตงนะแซ่บ แล้วก็พริกขี้หนู
ไปเลย
นั่นไหม
แล้วก็เล่นเร็ว
อีกมาอีกอ่ะแม่เขา
เราอัดขี่รถเร็ว
กินข้าวหมกหม้อ
ยังไหม
แต่ไกล
อ๋อ ต้อง อืม เจ้าปิ้งใจได้กินมั้ง
ปิ้งแต่ไก่กินแล้วก็ปลาดอนตอนเพลปลาดอนกับแกงหน่อไม้
อืม
โอ้เนี่ยดอนแกงหน่อไม้
อืมแซ่บแซ่บ
ไม่
ไม่ไล่แน่แล้วก็น้อย ให้ป้าเพิ่นลองเอาแน่นขอเพิ่นละ
ไข่อัวชิ้น ที่มันรู้แม่แซ่บอยู่ป่ะ
กินหยัง
ไอ้ก็จะเอาชิ้นชิ้นง่วนนะ
อืม
ใส่ยังเกาะใส่เข้มหรือใส่ยัง
หวาน
ไม่มีเข้มกับหวานป่ะ
แซ่บนะ
เนาะ ชิมกันไปแล้วนะ
ต้องใส่น้ำตาลอยู่แล้ว ใส่เกาะ
อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ยใส่กรอกรักตาม
มาเดินหน่อย
ฮะ
มาเดินหนูหน่อยสิ
หนูน้อยมาได้หนูน้อย <laughs> อันนี้ก็จะปั่นไว้ให้เจ้าหนูน้อยหนูน้อยไว้จะเบิ่งในคลิปพี่น้องเอ้ย
แถวเด้อหนูน้อย
อันนี้เอาไว้ให้หนูไว้พาสู้หนูน้อยกิน
ยาดอนยาดอนเอาไก่ให้เจ้าเด้อสองโตมาเลี้ยง้
โอ
ให้แม่ย่าสามโต
ย่า
อยู่ส่งแล้วให้ให้ให้เบิ่งเอา
เผื่อมันผักไข่นะ
ผักไข่กะเฮิงๆกะว่ามัน สองสามชิ้นล่ะ ให้เจ้าขึ้นเบิ่งเพราะนั่นล่ะมาต้มแล้วว่ะไปจอบจับเอาแม่มันขึ้นมา
ถ้ามันสิออกหรือบ่แล้วยันไก่ผูมันยังน้อยยันผู้ชม
อย่ามันบ่ออกแล้ววันบ่มีไก่ผูก
อืม อืม
มันพากันเรื่อง
หวานพี่น้องเอ้ย
คอยจอบขึ้นเอาเหรอ
อันนี้คือปลอดสารพิษหมกโม่คนปลูกธรรมชาติ บริฉีดยมฉีดยา
อืม บ่ซื้อแล้วทางเฮาไม่ใส่ปุ๋ย แต่พอมันเริ่มเป็นหมาก เป็นหมากแล้วก็หยุดเฮาปลูกปีน
แต่มันยังน้อยเนาะ
อืม
ปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย
ว่าซื้อนะซื้อแต่ได้บ่มีสุกเนาะ
อืม เราซื้อนะแถวนั่นนะ
อืม
ถ้าเขาจะเอามาใส่ หางหมากบริใหญ่ปานนี้เนาะ นี่จะหมากซ้ำมูนี่
หมอน้อยน่ะกินคักให้ได้
อืมสีแดงหมดเลยวะ
มาเติมนะ
อืม
เนี่ยหมักเตอร์
มักมักแตงซุกแล้วก็มักโม่
อืม
เออมา
แนวขึ้นหมัก
มาเขียบกินข้าวเดียวอิ่ม
เก็บนะบ่อยากเบิดหมากแล้วเคยกิน
อืม
คือมันแต่บ่ แม่นชิ้นงัวอยู่
เอาใส่อันนั้น
อิ่ม
พอแล้ว
แซ่บเนาะ ขวานเอออันใส่อัน
เออเบิ่งให้ปอยหน่อย
เอาเข้ามาไหม เมื่อยไม่ต้องเอ้ยขับรถ เจ็ดสิบไปลัก
นั่นเด้บ่แม่นมันไก่เหรอ
อืม ไปครับก็ร้อยห้าสิบกว่าลัก ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุสุขคนที่ติดตามพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี